ใครที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ ต้องการลาออกจากงานหรือว่าลาออกกันแล้วนะคะ แต่ว่าไม่อยากไปหางานทำแล้ว อยากประกอบอาชีพส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระ แต่ว่ายังคงได้เงินสงเคราะห์บุตรจากประกันสังคมเดือนละ แปดร้อย บาทให้ลูกหลานนี้นะคะ จะต้องทำอย่างไรวันนี้บุ๋มมาชี้แจงให้ดูค่ะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะบุ๋มก็มาเล่าถึงผู้ที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม นะคะ อาจจะลาออกแล้วหรือว่าอาจจะต้องการลาออกในเร็วๆนี้นะคะ หรือว่าใครที่ไม่อยากไปหางานทำแล้วนะคะ อยากประกอบธุรกิจส่วนตัวอาชีพอิสระอย่างเงี้ย แต่ว่ายังคงต้องการที่จะรับเงินสงเคราะห์บุตรจากประกันสังคมอยู่นั้นนะคะ วันนี้บุ๋มนำเรื่องนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ ว่าจะต้องมีการทำอย่างไรบ้างนะคะ ถึงจะยังคงได้อยู่นะคะ เพื่อที่จะไม่เสียสิทธิ์เงินสงเคราะห์บุตรจากประกันสังคม แต่ก่อนไปรับชมนะคะ บุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้บุ๋มก็พาทุกคนนะคะ มาอยู่แบบนอกสถานที่นะคะ ไม่ใช่แบบว่านั่งเก้าอี้เล่าอยู่บ้านแล้วนะคะ วันนี้มาบ้านแม่นะคะ ที่เดชอุดมอุบลราชธานีนะคะ โอเคค่ะ สำหรับใครนะคะที่เป็นพ่อแม่นะคะที่เป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม เนาะที่ลาออกจากงานแล้วนะคะ และยังไม่หางานใหม่จะไม่หางานทำแล้วนะคะ จะประกอบอาชีพอิสระหรือว่าอาชีพส่วนตัวนะคะ แล้วมีเงินสงเคราะห์บุตรที่ต้องได้รับสามารถสมัครมสามเก้าได้เลยนะคะ หลังจากที่นายจ้างเนี่ยแจ้งลาออกให้นะคะ ซึ่งมสามสามที่ลาออกแล้วนะคะ จะต้องลงทะเบียนว่างงานไว้นะคะ ก็จะได้รับเงินชดเชยตรงนั้นนะคะ ก็สามารถสมัครมสามเก้าได้เลยนะคะ ไม่มีผลต่อเงินว่างงานนะคะ แล้วก็เงินว่างงานเนี่ยก็จะยังได้ปกติเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าสมัครช้าหรือว่าทิ้งช่วงรอสามเดือนห้าเดือนก็มีผลต่อเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ ยกเว้นคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ถ้าเกิดว่า สิทธิ์ยังไม่ขาดก่อนกำหนดคลอด ยังไม่ต้องต่อมสามเก้าให้ใช้มสามแปดไปก่อนนะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้เนี่ยบุ๋มก็ได้แปะเอาไว้ที่หน้าเพจแล้วนะคะ หลายๆคนก็อาจจะได้อ่านกันแล้วนะคะ แต่ว่าก็จะมีบางคนนะคะ อาจจะยังแบบไม่เข้าใจในตรงนี้บุ๋มก็เลยเออหยิบยกมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันอีกรอบนะคะ ถ้าเกิดว่าใครฟังไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับบุ๋มได้นะคะ หรือว่าจะโทรไปสอบถามที่สายด่วนประกันสังคมนะคะ หนึ่งห้าศูนย์หก ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับใครที่มีคำถามอยากสอบถามกับบุ๋มเพิ่มเติมในเรื่องใดก็สามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาด้านล่างได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมของข่าวอื่นจะรีบนำมาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ